จ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะมื้อนี้น้ำออกมายางนะคะเพื่อนๆ เฟซบุ๊กเนาะจ้ะเนาะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับ ร่างกายนะคะเพื่อนๆเพื่อจะต่อสู้กับ โรคภัยไข้เจ็บเนาะจ้ะเนาะ ลมแห้งนะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ประเทศเยอรมนีเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็อากาศอุณหภูมิอยู่ที่ 11 องศานะคะ แต่ก็มีลมนิดๆนะคะเสียงลมเสียง
เพื่อนค่ะ
เสียงลมแล้วก็เสียงอัน เข้าไปใน อันเฮ็ดให้เพื่อนๆบ่สุฟีเดนก็บ่อันขอโทษด้วยจ้ะเด้อมันเป็นแบบลมธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงแกะด้วยจ้ะเด้อจะมีทั้งสีขาวสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะคะเพื่อนๆก็ดีอากาศดีนะคะ ช่วงนี้อากาศจะ หนาวแล้วก็แต่ก็มีแสงแดดนะคะเพื่อนๆ เป็นฟาร์ม ออร์แกนิกนะคะ เป็น BO นะคะ ทั้งหมดนี่ค่ะ เพิ่นเลี้ยงแกะเอาแกะออกมาปล่อยกินหญ้านี่ เพื่อว่าแพะพวกนี้จะได้กินหญ้าแล้วก็ เป็นรสตัหญ้าชั้นดีนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ยาวไปเลยนะคะ มองนั้นลูกหลาย <laughs> เอาแกะแพะเมืองนอกนะคะเพื่อนๆมาฝากเนาะจ้ะเนาะ มีลูกเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆอุ้ย อุ้ย นาดู คุณน่าเชิญขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ บ่ได้ไปทางใดนะคะเพื่อนๆมาหม่องใดน้ำก็จะ ถ่ายวิดีโอ ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมาฝากนะคะ มีเสียงลมนิดนึงเนาะจ้ะเด้อ Na du, wie heißt du denn? Hm? Na komm, komm, bäh. Komm, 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 komm. เพิ่นได้กินหญ้านะคะ แล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์เนาะจ้ะเพื่อนๆ อยากเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเด้จ้านี่ มานี่มาลูกมา มามามา ขอหน่อยนะ ไปกลับบ้านเรา ไปกลับบ้านเรา นอนกินเลยจ้ะเพื่อนๆ ภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักจ้ะ เบ นะ Alles gut? Alles glücklich? โอ้อร่อย แล้วก็สีน้ำตาลสองตัวนะจ๊ะเพื่อนๆ Brau นะ Schön Farbe สีน้ำตาลเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ไว้สีขาว อันนี้ dunkel สีดำนะ Alles gut Mama นะ Hast du vier Kinder? หืม สั้นละค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พามาชมแพะน่าฮักน่าฮักเนาะจ้ะเนาะ เป็นฟาร์มออร์แกนิกเนาะจ้ะ สวยๆ เบิ่งสองตัวน่ะนอนกินจ้ะ Liegen und essen <laughs> วายน่ารักจังเลย วายน่ารักจังเลย เอาไปให้ข้าวปั้นมาค้อมสู่ข้าวปั้น ไปหาข้าวปั้น ไป ไปกลับบ้านเราลูกไป